Toyota Prius รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ได้รับการปรับโฉมใหม่ อย่างเต็มรูปแบบ โดยมาพร้อมกับดีไซน์ที่ทันสมัยและสปอร์ตมากขึ้น การออกแบบภายนอกมีความโฉบเฉี่ยว ด้วยเส้นสายที่คมชัดและไฟหน้าเลดที่ทันสมัยภายในห้องโดยสารมีการปรับปรุงให้มีความหรูหรามากขึ้น ด้วยวัสดุคุณภาพสูง และเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย ในด้านสมรรถนะ Prius สองพันยี่สิบห้า ใช้ระบบไฮบริด เจเนเรชันที่ ห้า ซึ่งประกอบด้วยเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตร และมอเตอร์ไฟฟ้า ให้กำลังรวมสูงสุดถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบหก แรงม้าระบบขับเคลื่อนมีให้เลือกทั้งแบบล้อหน้า และระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ On Demand อัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหกสิบ ไมล์ต่อชั่วโมงอยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดเจ็ด วินาที และมีอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเฉลี่ยที่ ห้าสิบเจ็ด ไมล์ต่อแกลลอน สำหรับรุ่น Plug-in Hybrid หรือที่เรียกว่า Prius Plug-in Hybrid มีแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด สิบสามจุดหก กิโลวัตต์ชั่วโมง สามารถขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าเพียงอย่างเดียว ได้ระยะทางสูงสุด ประมาณ สี่สิบสี่ ไมล์ และใช้เวลาชาร์จประมาณ สี่ ชั่วโมงด้วยเครื่องชาร์จระดับ สอง นอกจากนี้ยังมีตัวเลือกหลังคาพร้อมแผงโซลาร์เซลล์ที่สามารถชาร์จแบตเตอรี่ขณะจอดรถได้อีกด้วย Prius สองพันยี่สิบห้า มีให้เลือกหลายเกรดได้แก่ แอล อี เอ็กซ์ แอล อี Limited และ Nightshade โดยเกรด Nightshade มาพร้อมกับล้ออัลลอยสีดำขนาด สิบเก้า นิ้ว และการตกแต่งภายนอกด้วยสีดำเงารวมถึงสีพิเศษที่เรียกว่า Carrera ภายในห้องโดยสารมีระบบ Infotainment หน้าจอสัมผัส ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงระดับพรีเมียมจาก เจ บี แอล ในด้านความปลอดภัย Prius สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับ Toyota Safety Sense สามจุดศูนย์ ซึ่งรวมถึงระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถ และระบบช่วยจอดอัตโนมัติ นอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์ใหม่อย่าง Traffic Jam Assist ที่ช่วยควบคุมรถในสภาพการจราจรที่หนาแน่น สำหรับผู้ที่มองหารถยนต์ที่ประหยัดน้ำมันมีเทคโนโลยีล้ำสมัย และดีไซน์ที่โดดเด่น Toyota Prius สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่ง ด้วยการผสมผสานระหว่างสมรรถนะ และความประหยัดที่ยอดเยี่ยม พร้อมกับฟีเจอร์ความปลอดภัย และความสะดวกสบายที่ครบครัน ขอขอบคุณที่รับชมช่อง Thailand Wiz ช่องของเรานำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับรถยนต์ รุ่นใหม่ รีวิว และข่าวสาร ในวงการยานยนต์ หากคุณชื่นชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกดติดตาม เพื่อไม่พลาดการอัปเดตใหม่ๆ